พอมาที่หน้าของการสั่งซื้อให้เรามาที่ตรงนี้นะ ตรวจสอบเกณฑ์การส่งคืน การส่งคืนสินค้านั้นง่ายและไม่มีค่าใช้จ่าย ผมเลือกส่งคืนโดยผู้ให้บริการจัดส่งพัสดุ คุณสามารถนัดหมายการรับสินค้าที่ต้องการส่งคืนได้ทางออนไลน์ เมื่อเราได้รับสินค้าของคุณแล้ว เราจะดำเนินการคืนเงินให้คุณ อาจต้องใช้เวลา 5 วันทำการ ก่อนที่เงินคืนจะกลับเข้าไปที่รูปแบบการชำระเงินดั้งเดิมของคุณ กดเริ่มต้น ถ้าเราจะกดคืนสินค้าจะต้องกดภายในระยะเวลา 14 วัน นับจากวันที่เราได้รับสินค้านะ iPhone 15 ความจุ 128 กิก 128 กิกสำหรับผมมันไม่เพียงพอจริงๆทุกคน iPhone 15 ความจุ 128 กิก สีดำจำนวน 1 ราคา 32,900 บาท กดถัดไป ก่อนส่งคืนโปรดลบอุปกรณ์ที่แสดงรายการออกจาก iCloud เนื่องด้วยความเป็นตัวคุณเท่านั้นที่สามารถลงสินค้าได้โปรดทำตามนี้นะก่อนที่เราจะคืนสินค้าเราต้องกดออกจาก iCloud ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปกดลบออกก่อนนะครับ หลังจากที่ออกจาก iCloud แล้วก็รีเซ็ตเครื่องนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ขึ้นหน้าแรก แล้วที่ตัวคอมที่ออเดอร์คำสั่งซื้อของเราก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าจะให้ขนส่งเนี่ยมารับสินค้าวันไหนนะ เดี๋ยวผมเลือกเป็นวันที่ 10 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกส่งการคืนสินค้าของคุณกด พอมาถึงหน้านี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราเตรียมสินค้าเตรียม iPhone 15 ของเราเนี่ยใส่กล่องพัสดุแพ็คให้ดี รอพนักงานมารับสินค้า แล้วหลังจากที่ทาง Apple ได้สินค้าก็ให้รอประมาณ 5 วันทำการเงินก็จะคืนเข้ามาที่ระบบ โดยรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของการสั่งสินค้าจาก Apple Store ถ้าเราไม่พอใจสินค้าหรือว่าเราไม่ชอบ เราสามารถกดคืนสินค้าได้ โดยที่เขาไม่มีถามอะไรสักอย่างเลยนะครับ ไม่มีถามเหตุผล ไม่มีถามอะไรเลย คุณไม่ชอบคุณกดคืน เสร็จแล้ว แค่นี้เอง และนี่คือการกดคืนสินค้าของ Apple Store